ครับผมครับสวัสดีครับร้านพูนสุขการเกษตรนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเรือสูบน้ำสองจังหวะให้ดูนะครับผม อ่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะ เข้ามาเลยครับผม อ่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับผมตัวนี้เป็นเรือสูบน้ำสองจังหวะนะครับผมเครื่องยนต์ห้าสองศูนย์นะ ตัวนี้เป็นห้าสิบสองซีซีนะครับผมตัวนี้สี่แรงม้านะครับผม ตัวนี้ต้องผสมออโต้ลูปนะครับสองจังหวะอ่ะสิ่งที่แถมไปกับเรือก็คือ มีสายสูบน้ำนะครับผมสายส่ง สามเมตรนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี แกลลอนครับผมสำหรับ ผสมน้ำมันนะครับผมระหว่างเบนซินกับออโต้ลูป จะมีคู่มือนะครับอ่าเข้าเข้าไม่ เห็นเห็นดูด้วยขอเขาไม่อีก มี face shield นะครับ แล้วก็จะมี หัวพ่นสองหัว มีแว่นตากันฝุ่นนะครับผมแล้วก็มีชุด อะไรนะครับผมแถมให้ ก็จะมีปลอกรัดนะครับผมสองอันนะครับผม แล้วก็จะมีไขควง มีหกเหลี่ยมมีประแจมีบล็อกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม
ครับ
อ่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำมันนะครับผมให้ลูกค้าดูนะ อ่าตัวนี้เป็นที่แถมไปกับเรือนะครับผมก็จะมีแกลลอนผสมน้ำมันให้นะ ตัวนี้ก็จะมีไส้อย่างนี้ อัตราส่วนผสมระหว่างเบนซินกับ ออโต้ลูปนะครับผมคือยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับผม น้ำมันเบนซินนะครับผมเก้า หรือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผม ก็เติมฝั่งด้านนี้นะครับผม โอเคอ่ะ
หยุดบ่
เดี๋ยวเพิ่งก็ต้อง อ่ะลูกค้าเข้าเข้ามาดูกล้องเข้ามาดูนี่ มันเห็นไหมอ่ะเข้าเข้ามาดูอ่ะมองเห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งลิตรนะครับผมแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้คือออโต้ลูปนะครับผมตรงนี้จะเขียนบอกว่ายี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับผม อ่าพอทีนี้เราเติมเสร็จแล้วอ่ะถอยออกไปนี่ พอทีนี้ลูกค้าก็ แยงนะครับผมเพื่อให้มัน เข้ากันนะให้มันส่วนผสมกัน ก็เขย่า ครับผม โอเคเสร็จแล้วนะ เติม อ่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันให้ลูกค้าดูนะครับผม นี่นะ เอาตุ่มออกนะครับผม นี้สำหรับเติมน้ำมันนะครับผม ที่แถมมากับเรือนะสองจังหวะ ขันให้แน่นนะครับผม ก็เปิดฝาออก เปิดได้เลยนะครับผม โอเคเรากรณีนี้เราจะเติมแค่นี้ก็พอนะ ขันให้แน่นนะครับผมวิธี อ่าเข้ามาดูนะครับผมอันนี้
มั่ว
อันนี้ก็จะเป็นอ่าคันเร่งนะครับผมคันเร่ง ส่วนตัวนี้เป็นปุ่ม stop เครื่องยนต์นะครับดับเครื่องยนต์ส่วนตัวนี้จะเป็นโช้ค กรณีเราสตาร์ทนะครับผมให้เอาเราโช้คขึ้นอย่างนี้นะครับผม อ่าทีนี้ลูกค้าต้องกดไล่น้ำมันทุกครั้งนะครับผมอันนี้จะมีปุ่ม ยางใสๆนะครับผมอยู่ตรงคาบูนะลูกค้าก็กดไล่ อ่าเข้าเข้ามาดูตรงนี้ นี่ไม่ให้มีฟองนะครับผมอ่าไล่กดกดไล่จนไม่มีฟองนะ อ่าโอเคได้ละ ปึ๊บทีนี้ลูกค้าเอาโช้คขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็เร่งเครื่อง อ่าถอยออกนิดนึง อ่า แล้วก็สตาร์ทนะครับผมดึงได้เลย อ่าเอาโช้คลงนะครับผมมันขึ้นกับจังหวะนะ อ่าเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ทีนึงนะ อ่าตัวนี้เป็น easy start นะครับสตาร์ทง่าย โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่สายให้ดูนะครับผม อ่าลูกค้าก็ใส่ปลอกเข้าไปนะครับผม แล้วก็สอดสายเข้าไปเลย หามุมที่ถนัดนะครับผมให้มันขันง่ายอันนี้ผมจะใช้ บล็อกขันเข้ามาดูฝั่งนี้ครับผม อ่านี่นะ ขันจนเกือบสุดเกลียวนะครับ ลูกค้า อ่า เพื่อให้มันแน่นนะ เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนหัวกันนะครับ ต้องใส่ปลอกรัดก่อนนะ ขันให้แน่นเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามา เมื่อกี้นะลืมบอกสเปคเรือนะครับผม อ่า อะไรมาฝั่งนี้ครับ อ่าตัวนี้นะเรือตัวเรือนะครับผมจะเป็นทำจากวัสดุ อ่าพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับผม การทำงานของเรือก็คือ เรือจะปั่นน้ำนะครับผม ในนี้ อ่า เอามาเข้ามาดูตรงนี้ อันนี้จะมีปั๊มนะครับผมเป็นปั๊มอลูมิเนียมอย่างดีนะอย่างนี้ใบพัดก็จะเป็นโลหะนะ แล้วก็น้ำเนี่ยจะปั่นเข้าใต้ท้องนะครับผมใบพัดจะปั่นน้ำแล้วก็ออกมานี้นะ สายส่งนี้ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมลูกค้าสามารถไปซื้อเพิ่มได้นะกรณีที่ลูกค้าอยากได้สายที่ยาวกว่า สาม เมตรนะ ตัวนี้ก็จะมีตะแกรงเป็นสแตนเลสนะครอบ เพื่อป้องกันไม่ให้อ่าพวก เศษต่างๆเข้าไปนะครับผม ถ้าเข้าแล้วก็ ถ้าอย่างเป็นแหนงเนี่ยถ้าได้เข้าแล้วนะครับผมมันทำ ทำให้ไปติดใบพัดนะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานหนักมันก็จะมีผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองให้ลูกค้าดูกันเลยนะครับผม โอเค กดดูกัน ลูกค้าต้องทำการสตาร์ทเรือในน้ำนะครับผมเพื่อให้น้ำได้เข้าใบพัดแล้วทำให้ใบพัดเนี่ยได้ปั่นน้ำขึ้นมานะครับผม อ่าโอเคอันนี้เราทดสอบนอกสถานที่นะครับผมตัวนี้พอดี น้ำประปาไม่ไหลนะ โอ้ต้องลุยน้ำนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันยังเร่งเบาอยู่ อ่าลากนะ อ่าเร่งเครื่องนะครับผม อ่าอันนี้นะ อ้าว อ่าเครื่องแรงมากครับผมบอกเลย โอเค อ่าผ่านนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับผมอันนี้ หมายเลขห้าสิบสี่นะครับผม จัดส่งไปที่อ่าสุราษฎร์ธานีนะครับผมอันนี้สายเปื้อนหน่อยก็ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะพอดี คือทางร้านก็จำเป็นต้องลองให้ลูกค้าครับผมถ้ามันไม่ได้แล้วจะลำบากนะโอเค ขอบคุณมากครับผมอันนี้ห้าสิบสี่ครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเรือรดน้ำสองจังหวะสามารถโทรมาสอบถามหรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่ ทางร้านเราทดสอบเรือทุกลำก่อนจัดส่งให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าซื้อเรือจากทางร้านเราไปใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ โอเคเบอร์ห้าสิบห้านะครับผม เรือทุกลำนะครับผมที่ซื้อออกจากทางร้านเรานะครับผมเราจะมี สติกเกอร์นะครับเบอร์ number ทุกลำนะครับผมทดสอบให้ลูกค้าดู คือลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อจากทางร้านเราไปนะครับผมใช้งานได้แน่นอนอันนี้สองจังหวะนะครับผมส่งไปที่สุราษฎร์นะ โอเควันนี้ต้องออกมาทดสอบนอกสถานที่นะครับผมพอดีน้ำไม่ไหลนะที่บ้าน โอเคขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ